น้องดิวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มารอเหรอ
มารอค่ะมารอ
โอ้
ฮัลโหลค่ะตอนนี้พี่ดิว
สวัสดีคร
มีร้อยัเอ็ด
บ
โรงหนังแล้วนะ
มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันโอ้ไม่คิดว่าคนจะมารอสวัสดีครับ
มาถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
สวัสดีครับครับ ครับ
อยู่หน้าโรง
อ๋อมารอ
เลย
ดูได้ดูยังครับ
ดูสามรอบแล้วนี่รอบที่สี่
ดูสาวแล้ว
ไม่ไปไหนวะ
นี่รอบที่สี่ลูกวันนี้รอบที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอตั๋ว เดี๋ยวรอตั๋ว
อันนู้นถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปก่อน
ได้ครับ
อ
อ้ายคนืเยอะมาก
ม
อันนี้ที่ บิ๊กซีบางพลีนะครับบอสโจ
บิ๊กซีบางพลีค่ะ
คายอ้อ
อ๋อใครวะ
โอ้คนเยอะมาก
คนในไทยอ้อสี่แล้วค่ะวันนี้รอบสี่ใช่
รอบสี่แล้วเหรอถ่ายเลยนะคะถ่ายเลย
อันนู้น
ขอบคุณครับ
แม่
เด็กๆน่ารักมาก
เยอะมาก
เอาไม่ถ่ายเหรอ
อ่า
เลยพรุ่งนี้ก็ไปอีกหาลูกสาวหาลูกสาว
จริงเหรอครับ พรุ่งนี้ไปอีก
จ้า
โอ
ไปหาไปหาลูกสาวรีลูก
้ ได้ครับ
หลังเลย ใช่
ได้ล่ะพี่โอ๊ตหลังมา
เดินดูมาก จริงเหรอโอเค มา มาห้าคนเลยเหรอ อันนี้ยังไงบอสให้ไปเลยเนาะ
ได้เลยจ้า
ให้ไปเลยเนาะอย่างเลยมาหนูมาตั้งแต่กี่โมงอ่ะสัมภาษณ์ก่อน
หนูมาแต่บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงหนูรู้ข่าวว่าคายอ้อจะมา
ใช่ค่ะหนูเห็นใน
หนู
มา
เพจ
หนูรู้ว่าพี่ดิวจะมา
ตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ค่ะ หนูมารอ
โอเค
มาตั้งแต่เมื่อวานมาผิดวัน
กี่กี่
อ่า
ถ่ายแล้วแม่
ขอบคุณครับ
ขอให้น้องถ่ายรูปด้วยได้ไหม
น่ารักมากเลย
ได้จ้ะมา หนูแจกเลยนะหนูแจกเลย
แต่แล้วมือสั่นละ
ได้ครับ
แป๊บนึงนะ
โอเค
อ่า
ขอบคุณครับ ครับ
โอ้ คนเยอะมาก
อุ้ยเอ็นดู ครับ
ตามพี่ดิว
ได้เลยครับ
อยากให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
ยกห้องมาเลยลูกห้องมาเลย
ที่โลตัสบางพลีครับ
โอเคมันจะชนกัน
ตามมาจากไลฟ์สด
นั่งรอ ขอบคุณครับ นั่งรอ หรือแบบตัดคิวด้วยอ่ะหนูฉีกช่วย
คนต่อไป
พี่ดิวดูได้แค่วันนี้ใช่ไหมคะ
เอ็นดู สิบเจ็ดใช่ครับสิบเจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกา
อ๋ออะไรอะห้าโมง
สิบเจ็ดรอบรอบห้าโมง รอบห้าโมงนะ
สามที่ลูก
พี่ดิวสาม
ขอบคุณครับ
อืม
รอบห้าโมงนะแม่
อันนี้สามคนลูกสาม
ไหนสามคนไหนโอเค
นี่นี่นี่ สามคน
สามคนใกล้ๆกัน
ใช่ด้วยกันนะ
อ่ะมาด้วยกันไป
ขอให้เจริญเจริญนะลูกน้องดิวให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปรวยยิ่ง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 ขึ้นไป
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะคะหนูขอยืนตรงนี้
ลูก สาธุสาธุให้เจริญเจริญลูก
อ่ะหนูหนูแจกเดี๋ยวพบปะแฟนคลับ อ่าพี่ดิวทักไปเนี่ยอ่า
สามคน แม่ยืนตรงนั้นนี่
น่ารักน่ารัก
แม่ยืนข้างหลัง
หนึ่งคนต่อหนึ่งใบก่อนนะ
เดี๋ยว
สามได้ไหมคะ
ลูกหนึ่งคนต่อหนึ่งใบ
โอเค
เพราะว่าให้เขามาต่อ
แม่แม่งี้มุมมุมนู้นน่ะ
นะอ่าหนึ่งคนต่อหนึ่งใบอีกนะ
ด้วยกันค่ะอ๋อ
โอเคสามคนมันจะได้แบบว่า
ใช่ค่ะแจกตัวหนังฟรีนะคะที่โลตัส
ค่ะ
เอ้
น่ารัก
นะคะ
ยบิ๊กซ
น่ารัก
ลูกให้รวยๆเองนะ
ี
พี่ดิวดูขี้เกียจอ่ะดูยืนเนี่ยขอบคุณครับอ่า
เอา
อ่ากับน้องโอเค
วันนี้วันเดียวอ่ะ
เขาจะได้ติดกันขอบคุณครับ
สามคนมาด้วยกัน
ครับ
ฮะ
ตัวจริงพี่ดิวเป็นไงครับ
ไอ้อ้วนดีค่ะ
น่ารักค่ะ
จริงเหรอ คายอ้อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่แม่ยืนกับพี่ดิวดิ
จับตาดูดีๆนะว่าหนังคายอ้อพี่ดิวเล่นเป็นอะไร
แม่แม่แม่ยืนยืนแค่
เออเป็นโสยังล่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่าแม่โอเค
พี่ดิวที่หนูทักหนูขับแท็กซี่
จริงเหรอ อ่ะได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค อ่ะแถวแถว ต่อแถวค่ะพออยู่พออยู่ พออยู่
ขอถ่ายรูป
ครับ อ่าโอเค
แม่ถ่ายแล้วแก
เอ็นดู
พี่ปานมันถ่ายรูปให้หนูได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่มีการ
ถ่ายอย่าง ไปไหนอ่ะ
เป็นไงว่า ขายออกไหมครับขายออก
เออ
ขายออกครับ
น้อง
รอ
วันเลย
ได้เลยครับ
อย่างเงี้ยเนาะขออนุญาต
ขอสัมภาษณ์นะครับ
นิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ให้ขอ
ว้าครับ
หาลง
ปืด
ทุกคนบางวีต้อนรับดีมาก
อ๋อ รอนะ รอเลยรอครับ
หล่อมาก
โอ้
ถ่ายเลยครับ
คนอะไรมาหล่อเนี่ย ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้เธอ
ขอบคุณครับ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เอาไปโอเคแม่
แต่แต่ไม่
แม่เข้าไม่ได้
แถวนะคะ
อ่ะขยับขยับหน่อยเนี่ยโอเคได้ได้พี่ว่าได้โอเค
แม่ไปต่อด้านหลังก่อนก็ได้นะ จะได้ถ่ายรูปนะคะ
โอเคครับ
เรียนเรียน
อ่า ถ่ายออกถ้าหนูถ่ายรูปจับมือถือไว้เลยนะ อ่าโอเค สองแล้วโอเค ผมขอไว้เนอะบอส
นี่
บอสคุณเยอะมากบอส ขอบคุณครับ
สองไปค่ะ
หนึ่งคนต่อหนึ่งใบอ่ะหนึ่งคนต่อหนึ่งมาดูคายอ้อกันเยอะๆนะครับ